สวัสดีค่ะชื่อเก่งนะคะอายุ34ปีค่ะเก่งเป็นคนที่กินเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะก็ถ้าใครรู้จักเก่งจะรู้ว่าการกินเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจอย่างหนึ่งของเก่งเลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเก่งกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะหรืออ้วนเนี่ยงดอาหารเย็นสัก5วัน7วันน้าหนักเก่งก็ลงมาเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นค่ะน้ําหนักเก่งจากที่เคยลดง่ายๆก็ลดยากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เก่งก็พย,งพยายามหาวิธีในการลดน้ำหนักมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะการงดอาหารเย็นการทานยาลดน้ำหนักอาหารเสริมหรือแม้แต่การเข้าคอร์สทำตัวเก่งก็ทำมาหมดแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ไม่ลงนะคะเก่งก็เลยรู้สึกท้อคะ่ะเหนื่อยนะคะเสียใจไหมเสียใจนะคะกับการที่มีคนมาทักเราเรื่อยๆว่าทำไมอ้วนจังเลยทำไมดูอวนจังเลยทำไมตัวใหญ่จังเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็เลยปรงนะคะปรงแล้วก็ยอมรับในรูปร่างที่เป็นจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะเก่งได้มาเจอเจอเนสค่ะเก่งเริ่มมีความหวังมากขึ้นค่ะแล้วก็ความฝันของเก่งเริ่มจะเป็นจริงนะคะหลังจากที่เก่งใช้ผลิตภัณฑ์เจอเนสนะคะรูปร่างของเก่งก็เริ่มกระชับขึ้นเรื่อยๆค่ะน้ำหนักที่เคยมีก็ค่อยๆลดลงนะคะเก่งเริ่มดูแลร่างกายตัวเองควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ทำให้เก่งรู้สึกว่าเก่งรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ,ะภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็น้อยลงนะคะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะทุกวันนี้เก่งมีความสุขนะคะกับการที่ได้รูปร่างใหม่กลับคืนมานะคะ แล้วก็ได้ความรู้สึกสดชื่นนะคะกระปี้กระเป๋าเพิ่มขึ้นนะคะเหมือนเราย้อนวัยกลับไปเป็นวัยเด็กสมัยก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะหน้าตาผิวพรรณก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะกิ่งอยากจะลองให้ชวนเพื่อนๆพนี่ๆน้องนนะคะที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเจเนสนะคะลองมาใช้ดูนะคะแล้วก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จริงๆคะ่ะ